อะยังไง
อะยังไง
ยังไง
ต้องเป็นเรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอแน่ๆซีรีส์ที่เราเขียน
เออ แปลรักก้อยด้วยนิกกี้เออ
ไม่ค่ะ เออเรากับนิกกี้ยังไง
โอ้ย ก็สนิทกันพี่
เออ
สนิทกัน
เออ
ส่วนที่เขาตอบก็เป็นส่วนของเขาแต่หนูว่าเคย
อืม
เออ
ตอบไปแล้วว่า
อ่า
ถ้าหนูมีแฟนเดี๋ยวหนูบอกตอนนี้หนูยังไม่มี
เออ
อ่
แฟน
แต่เขาบอกว่าเขาจะจีบเรานะคะเขาบอกเขาจะเดินหน้าเลย
า อ่า
อ่ะหนูขอบคุณค่ะ
เขาบอกว่าเขาคุยเธอคนเดียวเลยตอนนี้
<laughs> เออ
อ่ะขอบคุณค่ะ
เออ
เอางี้หนูเคยบอกว่าหนูมีคนคุย
เออ อ่
เออ
แต่หนูรู้สึกว่าหนูไม่อยากพูดออกมาว่าเฮ้ยฉันคุยกับคนนี้แบบนี้
า อืมอืมอืม
กับคนคุยหนูรู้สึกว่าหนูอยากให้หนูรู้จักเขาในพื้นที่ส่วนตัวของหนูจนหนูรู้สึกว่า
เออ
เอ้ยรู้จักพอแล้วว่าไอ้นี่พอแล้วว่า
อ่า
เออ
วันหนึ่งเป็นแฟนเดี๋ยวเขาจะเห็นเอง
เออ
แต่หนึ่งคนคุยก็คือนิกกี้ถูกไหม
เออคนนี้ใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวมีแฟนเดี๋ยวบอ
อ่า
ก เราอะ
เราอึกอักเราอึกอักแล้วนะคะเราอึกอัก
เขาอาจจะสับสนไง
บอกให้เขาใจชื้น
แล้วอึกอัก
เราอึกอักอยู่
นิดนึงว่าหนึ่งคนที่เราคุยก็คือเขาไหม
โอ้ย
โอ้ย
พี่อะ
เหนื่อย
ร้อนเลยอะ
เออ
เอางี้
เออ
พี่นิกกี้เป็นคนที่หนูสนิท
อ่า
เออ
ถ้าถามว่าหนูว่าเขาทักมาหนูตอบไหมเขาตอบ
อ่า
อืม
แบบนี้ดีกว่า
อืมเขาเคยบอกเราเปล่าคะว่าเขาจะจีบเรา
เออ
ไม่บอก
เขาประกาศเราผ่านสื่อแล้วว่า
เออ เออ
เออ
อะค่ะแต่ว่าตัวเขาเองเขาไม่ได้มาบอกหนูนะว่าเฮ้ยน้องพี่จีบน้องนะไม่เขาไม่เคยพูด
เออเออเออ อืม
โอ้ยจริงเหรอ
แบบนั้น
ชีวิตจริงไม่เคยพูดอย่างนี้เลย
ไม่เคยแต่หนูว่าปกติ
เออ
<laughs> หมายถึงว่าปกติคนเราอ่ะก็อาจจะไม่พูด
จับแล้วจับแล้ว
ลกเลย
อย่างนั้นพี่
เออ
หนูจีบพี่นะมัน
เออ เออ
อาจจะไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแต่การกระทำเขาบอกไหมเขาแบบ
เออ
เออ
ไปรับไปส่งคอยดูแลอะไรอย่างเงี้ย
หนูรู้สึกว่าคือหนูเล่นทั้ง6ฉากกับเขาพี่หนูเล่นบ้านสาวโสดหนูเจอเขาในงานบ่อยมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำกับหนูเขาก็จะโบ๊ะบ้าเล่นมุกเฮฮา
เออ
เออเออเออ
ปล่อยความตลก ในรูปแบบของเขาเขาเป็นคนอารมณ์ดีอยู่
เออ
แสดงเราก็ดูไม่ออกว่าอันไหนเล่นอันไหนจริงเหรอก้อยยังไง
แล้ว ถามว่ามันจะใส่ไป
เออ
เออ
มันจะใส่ไป
เราดูออกแหละ
ก็เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เป็นคนน่ารักแต่สำหรับหนูก็จะบอกไม่รีบอ่ะ
เออเออเออ เอออย่างวันพิเศษอะไรต่างๆ
เราไม่รีบ
เออเออ
เขามีแบบของขวัญหรือมีอะไรอย่างงี้ให้เราไหมคะ
อุ้ยมันผ่านไปแล้วค่ะพี่มันนานมากแล้วหนูอะ
อืมอืมเรามีไหมมีไหมเขาให้อะไรไหม
ไม่ลงรูป <laughs> story อะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
เออ
อ๋อ
วันพิเศษนี่เช่นวันอะไรอะแถวเนี้ยไม่มี
อย่างอ่าเออ
วันแบบวันเกิด
ไม่พอ
ไม่เผื่อมันมีไงที่ผ่านๆมาอะไรอย่างเงี้
หรืออะไรอย่างงี้เออ วันเกิด
ย
อ๋อ
วาเลนไทน์อะไรอย่างงี้ไง
อืม
อ่า ไม่มี
ไม่ว่าไม่อาจจะมีแบบ เอางี้พี่เขาชอบชวนกินข้าว
อ่า
อืม
ซึ่งมันก็เป็นแบบร้านที่เขาบอกเพิงๆส้มตำใดๆหนูเป็นคนชอบกินส้มตำอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยอะค่ะ
ชวนออกเดทแล้วส้มตำอย่างนี้เหรอเธอ
อาจจะเป็นทางเขาค่ะพี
เนียนๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
่อาจจะเป็นทางเขา
แล้วเราโอเคนะ
อ่า
หนูก็ไปเพื่อนหนูก็เคยไปนัตตี้ดรีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อร่อยค่ะแซ่บ
เออ เออ เออเออ
ค่ะ
เรา
แซ่บ
ประมาณนั้นแซ่บ
เปิดพื้นที่ในใจให้เขาบ้างไหมอ่ะ
หนูเคยบอกแล้วว่าพอหนูโสดอ่ะไม่ได้ปิด
อ่า
อ่า
แต่ว่าถามว่าพอจะคุยกันกว่าจะรู้เรื่องมันก็ต้องใช้เวลาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เขาข้างเธอจนถึงแบบว่าขั้นแบบ
ประมาณนั้น เขาข้างเลยเหรอคะ
เขาข้างจะแบบ
ข้างรักเขาข้างรัก
อาจจะไม่นะ
เขาแคปรูปเธอชุดว่ายน้ำ
เออ
save ไปในเครื่องด้วย
เขาบอกเหรอ
เออ
เขาบอก
คะ อันนี้ให้หนูพูดตรงๆ
อืม
ว่า
เออ
save ทุกคน
ไม่ เอางี้ ผู้ชายโดยทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยอาจ
เออ
เออ
จะไม่ใช่แค่เขาสมมติว่าเขาเจอรูปสวยๆงามก็อาจจะ save ไว้เราเจอรูป
เออ เออ
อืม
สวยงามบางทีเราก็
เออ
อืมอืม
save
เออ
ค่ะพี่
แต่เขาดูคลั่งรักนะเขาดูคลั่งรัก
เราโอเคอันเดี๋ยวก็
เออ
คลั่ง
เราโอ
เรา
รัก
เคไหมถ้าเกิดเขาเอาความตลกเข้าจีบเราอย่างเงี้ย
เออ
เอาก็มากับโบ๊ะบ้า
อืม
เ
ไป
เออ
ออเอาอย่างนี้มีนิกกี้ในใจบ้างไหมอ่า
พี่เฮ้ย
จับมือจับมืออีกแล้วจับมืออีก
เราอะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
จะกินอีกแล้วอ่ะจะกินอีกแล้ว
แล้ว
เอาอีกแล้ว
อ่ะเออเออเออ
เออ
เขาเป็นคนที่หนูสนิท
อ่
อ่า
แล้วก็คุยเขาเรียกว่าอะไรพอความสนิทเราไม่ได้รู้สึกว่า
า
ไม่สบายใจก็เป็นคนที่คุยด้วยแล้วก็สบายใจค่ะแต่
อืมอืมอ่าถ้าวันหนึ่งเขามาบอกเฮ้ยก้อยเราเป็นแฟนกันนะโอเคป่ะ
ขอเป็นเด็กเข้ามาขอเป็นแฟน
ใจเย็นๆไม่ถึง
นี่จำลอง สถานการณ์ให้ไง
เอออันนี้จำลองสถานการณ์สมมติแบบเฮ้ย
เจ้าหรอ
เฮ้ยเป็นแฟนกันนะอย่างเงี้ย
ก้อยเราเป็นแฟนกันนะ
หนูไม่รีบหนูไม่รีบ
เออ
เอาได้ก็ตอบอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่รีบ ไม่เอาอย่างนี้ หนูอันนี้หนูพูดตรงๆว่าหนูว่าพี่เขาก็พูดเองว่าพี่เขาไม่รีบ
เอ
เออ
แล้วหนูก็ไม่รีบแล้วก็เอาจริงไม่มีใครรีบพี่อย่ารีบสิ
อ
เอ
คะ
อ
ไม่มีใครรีบหนูรู้สึกว่า
อ่ะ
เออ
จะรู้จักกับใครสักคนมันก็ต้องใช้เวลา
เอาอย่างนี้
เออ
นั่นแหละ
ดีกว่าเรียกว่าเป็นคนที่สบายใจเวลาคุย
ค่ะ
อ่า
อืมอืม
เขาถูกใจเราบ้าง
ค่ะ
อ่า
ไหมอ่ะหมายถึงสไตล์เขาอ่ะ
ก็เฮฮาค่ะพี่หมายถึงว่าปกติ
อืม
หมายถึงว่าพื้นฐานเขาเป็นคนเฮฮาอารมณ์ดีอยู่แล้วซึ่งก็แบบหนูว่าไม่ใช่แค่หนูหรอกแบบใครที่ได้สนิทกับเขาอยู่ใกล้เขาอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่า
อืม
อืม
เขาก็เป็นคนเฮฮาตลกเขาก็ให้ความสุขคนอยู่แล้วค่ะ
อืม
แต่เขาเป็นสไตล์ของเราบ้างไหมอ่ะ
อ่า
อืมแล้วชอบคนสไตล์นี้ไหม
ผู้หญิงต้องมีสไตล์มีสเปคอะไรอย่างเงี้ย
คือเคยหนูเคยบอกข้างนอกว่าสเปคหนูมันจะเป็นแบบว่าก็ดูอารมณ์ดีอยู่ด้วยแล้วเฮฮาแบบว่าทำขยันทำมาหากินอะไรประมาณเนี้ยแต่
ตรงทุกอย่างเลย
ไม่แต่พี่
อ๋อพูดลอยๆพูดลอย
หรอคะไม่แต่ว่าสุดท้าย
ก็ไล่จับมือทุกคนเลย
เออหนูจับมือไว้ก่อนอะ
ไล่จับมือ
ๆเออ
ไม่แต่ว่าสุดท้ายอะพี่ควรจะมาเป็นแฟนเรามันไม่ใช่แค่แบบแกแบบตลก
เออ
แล้วแกก็ทำงานจบ
เออ
เออเออ
มันไม่ได้แบบนั้นพี่มันยาก
เออ
เออ
เยอะกว่านั้น
แสดงว่าเขาต้องพัฒนามากกว่านี้อีกนิดนึงถึงจะถูกใจเรา
อ่ะหนูไม่ได้พูดพี่พูด
เราขอระยะเวลาอย่างนั้นใช่ไหมก้อยเอาชัดๆชัดเจน
เอางี้ก็คือไม่รีบค่ะ
อ่
ไม่ดี
ไม่รี
า
เออเออ
บเลยค่ะ
อ่าแต่
จะดูอืม
สำหรับ ที่พี่เขาบอกว่าพี่เขา ชัดเจนอยู่นั้นหนูขอบคุณแล้วเพราะการที่มีคนชอบเราหนูก็ happy อยู่แล้ว
อ่า
อืมอืมอืม
ครับผม
มันต้องมีบททดสอบอีกหลายบททดสอบไหมที่จะต้องให้เขาแบบก้าวผ่านไปให้ได้ชนะใจเธอ
อ่ะ
หนูรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นด่านอะไรแบบนั้นค่ะพี่หนูชิวๆค่ะคุย
เออ
อ่า
ถ้าสมมติว่าได้คุยจริงๆก็คุยไปเรื่อยๆรู้จักกัน
อ่า
อืม
จนวันหนึ่งถ้ามันมั่นใจเดี๋ยวมันก็เห็นเองครับ
อืม
ถ้าเขาในสายตาเราเขาเป็นคนเจ้าชู้ไหม
เอออะไรคนรู้สึกห่วงเป็นห่วง
เออ
วันเรื่องนี้
อาจจะแบบว่าทั้งประเทศเลย
อุ้ยอะไร
<laughs> ที่แบบมองแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หนูรู้สึกว่าแต่ละคนมันมีมุมที่มันไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะตราบใดที่หนูรู้สึกว่าหนูเจอคนคนนึงแล้วหนูได้เห็นยังเห็นแง่ดีแง่งามของเขาอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่ได้อยากตัดสินว่าเฮ้ยคนคนนี้มันไม่ดีว่ะมันก็ไม่ได้
อ่า อ่า อืม
อืม
เป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอย่าง
เขาบอกว่าหลังกล้องเขาเป็นคนแบบเรียบร้อยขี้อ้อนอย่างเงี้ยจริงไหมเธอ
ค่ะ พี่นิกกี้เหรออันนี้หนูแบบอย่างเล่นหกฉากจริงๆเขาดูอินดี้นิดนึงนะสำหรับหนูอะ
อืม
อ่า
เออ
หนูเห็นเวลาเขาเล่นบ๊ะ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 โปรเจกต์เสร็จปุ๊บเขาก็ดูนิ่งๆอะ
อืมอืม
เออ
ประมาณนั้น
หมดพลังหมดพลัง
อาจจะ
อืม
อะไรเงี้ยนะคะคือ
เออ
เออ
เท่าที่หนูเจอเขาไม่ได้ดูแบบว่าสุดโต่งเท่าที่หนูเห็นใน
อืม
ไม่โป๊ปะโป๊ปะเหรอเธอ
สื่อ โบ๊ะบะมีแต่ว่าความแบบทางด้านแบบเจ้าชู้อะไรเงี้ยตัวหนูอาจจะยังไม่ได้เห็นมุมนั้นจากเขาอะไรเงี้ย
เออ
เออ
ค่ะ
อ่า
อะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
อย่างพอเขาดูเป็นคนเจ้าชู้อย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเขาเป็นแบบนั้นไหม
อ่ะ อ่า
สิ่งที่เราเห็นเขาอะ
อ่า
คือหนูว่าเขาเป็นคน
ใช้แต่หลีตามองกันเหรอเธอ
ลีตาคิด
เธอมองใคร
อยากคิดต้องคิด
คิดนานเลยอ่ะ
ลา
นิดนึง
มองเท็ดเบเกอร์อยู่ค่ะร้านนั้น
อ๋อ อ๋อ
อะไรนะคะพูดว่าอะไรนะคะ
อ่า
หลาย หลายคนดู
ภายนอกเขาดูเจ้าชู้แต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นอย่างนั้นกับเราหรือเปล่า
คิดว่าเป็นโจโฉ อันนี้สำหรับหนูนะหนูรู้สึกว่าไม่ใช่แค่พี่เขานะ
เออ
คนโดยทั่วไปผู้หญิงและผู้ชายเราต่างมีความเจ้าชู้ในตัวพี่
เออ
อืม
แค่ว่าเราเก็บมันได้แสดงออกมาขนาดไหนหนูรู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นคนหนึ่งที่
อืม
ไม่แน่ใจว่าเก็บไม่ได้หรืออาจจะเป็นแนวทางของเขา <laughs> หนูรู้สึกว่าเป็นแนวทางของเขาเพราะฉะนั้นหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้อยากตัดสินว่ามันแปลว่าเขาไม่ดี
อืม
เออ
แต่เท่าที่หนูเห็นเขา perceive ตัวเองอะไรเงี้ย เขาก็ดูแบบนั้นอะไรเงี้ยเว
อ่า
เราหนักใจกับข้อนี้ไหม
ตอบอันเดิมถ้าหนูจะรู้จักใครสักคนน่ะหนูต้องรู้จักเขาจริง
อ
เออ
ๆประมาณนั้น
ืมเจ๊อย่างนี้กี้ต้องใช้เวลาอีกนานไหมใช้คำนี้ดีกว่า
ก็ใช้เวลาค่ะใช้เวลา
เออ เออ
นานแค่ไหนเราจะรู้ได้ไงพี่ <laughs> เราก็ไม่รู้แต่ว่าใช้เวลาค่ะ
<laughs> อ่
เอออะอย่างแก๊ง
ค่ะ
า
เพื่อนๆให้ผ่านไหมคะ
เออเออแกเพื่อนๆมีเป็นห่วงนะ
นัตตี้กับดรีมให้ผ่าน
แก๊งเพื่อนๆก็ไม่เคยห้ามอะไรหนูเลยค่ะในชีวิตไม่ว่าจะใครก็ตามแต่ว่าคือไม่ว่าหนูรับสารอะไรมาที่มีคนเตือนหนูเป็นห่วงหนูหนูขอบคุณแล้วหนูก็เ
เออเออ
อืม
ข้าใจเก็บไว้แต่สุดท้ายเราจะรู้จักใครสักคนมันไม่ใช่ว่า เราตัดสินคนอื่นตามที่คนอื่นบอกเราก็ต้องรู้จักเขาจริงๆอะพี่
อืมแต่เราจะตัดสินเขาด้วยตัวเอง
ค่ะ
อ่าอ่า
ใช่จริงๆไม่ว่าทุกคนพี่เพื่อนที่เข้ามาในชีวิตหนูหนูก็ตัดสินด้วยตัวเองเพื่อนหนูแต่ละคนก็ไม่ได้ดี
เออ
เอ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นประมาณนั้น
อ เออ
ค่ะ
มันมีคำหนึ่งนิกกี้บอกว่าเออตอนนี้เขายืนยันแล้วเขาจีบเราแต่คือถ้าคนอื่นจะมาจีบเราเขาก็โอเคนะอะไรอย่างงี้ก็ดูแฟร์มากอ่ะโอ
ค่ะ
อุ้ย
อ๋อ
ใช่
้
เจ็บนะเราเจ็บ
เขาบอกอย่างนั้น
โอ้
ชอบคนอื่นจะจีบเราก็โอเคอ้าวก็
โอ้
ที่ไหนกันเนี่ย
เออ
แล้วมันไม่ดีเหรอคะ
เออมันดีไงคือเขาดูแฟร์ไงดูแบบเฮ้ยตอนเนี้ย
เขาแบบอยากเออเขาดูแมน
คือเขาดูแมนไง
แต่หนูรู้สึกว่าด้วยความสัมพันธ์ที่แฟร์มันเป็นเรื่องที่ดีแล้วตราบใดที่เราอาจจะยัง
เออ
ไม่ได้แบบ commit ทั้งหมดอะไรเงี้ย
เออ
เหมือนกันพี่หนูรู้สึกว่าแบบหนูรู้สึกว่าเขาก็ตอบให้เกียรติหนู
เออใช่
มากๆนะ แล้วก็ขอบคุณในความแฟร์นั้นค่ะ
แสดงว่าเราดูทุกคำสัมภาษณ์ของเขาเลยใช่ไหม
เออ
อ่ะก็ไม่ใช่แค่หนูดูแม่เมื่อส่งประ
เด้อ
อ่
จังเลย
ฟั
า
ยายแม่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งมาค่ะก็ได้เห็นค่ะค่ะ
งเนาะ เออ
เออครอบครัวเป็นไงบ้างพอแบบได้เห็นว่าแบบเขาดูจริงจังกับเราขนาดนี้
เออ เออ
คือแม่น่าจะมึนหัวไปตั้งแต่แบบแรกๆแล้วอะ
<laughs> เพราะฟัง
ที่ไม่ใช่แค่พี่เขาอะแบบว่าหมายถึงว่าแบบ
ไม่รู้เรื่อง
หนูมีก่อนหน้านี้แบบว่าพี่เพราะว่าพี่โอ๊ตอะไรเงี้ยคุณแม่เขาก็จะงงๆไปตอนนั้นแต่ตอนนี้เขาก็
เออ เออ
มันชินแล้ว
เออ
ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะ
อ่าโอเ
จ้า
โอเค
ค
เย้